มุมนี้ใกล้หน่อย ถ่ายเป็นวิดีโอ ให้ดูในตัวนี้ใหญ่ ขนาดกลางยังไม่ถึงขนาดใหญ่สุด แต่ก็ถือว่าใหญ่กว่ากบบ้านอยู่ เดี๋ยวใช้คุ้นเนี่ยคุ้นก็
เรานี่สุดยอดจริงๆเลย สุดยอดตะกรวดนะเนี่ย เขาเรียกว่าสุดยอด สุดยอดมาก ไม่เคยเห็น ตะกรวดมีจิตใจห้าวหาญขนาดนี้ ชมในใจนักเลง ถือว่าเรานี่ เป็นนักเลงพอตัวเลย